พี่น้อง อีหยังนี่อีหยังนี่
โอ้ยอุตส่าห์มาสุ่มคนเดียวโอ
อีหยังนี่เจ้าสิมาลี้อยู่นี่จังใด
ย
ปาด
<laughs> อุตส่าห์มานั่งสุ่มคนเดียวแม่
หนีมาหลบคนเดียวแหมหนีมาหลบอันเขาเอิ้นนี่หยัง
เพิ่นมากับไผนี่
มากับ
นี่กันนี้มาสุ่มเหมือนกันนี่
เอาถ่ายเสร็จแล้วค่ะ
บ่
ของน้องอิงถ่ายเสร็จแล้วกินไบโอผมสวย
กี่เพลงสองเพลง จังน้อยแล้วอยู่ออกไปเลยตอนนี้
เอ้าพี่นิกกี้มากับใคร
มาคนเดียวแม่นไหม <laughs> ก็ขี่รถมาจอดคนเดียวมาเป็นคนแรกของร้านเลยเหรอนี่
แสดงว่าเป็นคนกอวอร์ดเด้เนี่ย
กินเบิดลงหัน แม่นเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปแล้วนี่ โอ้
นี่นะคะ ฟ้องนะคะบอสโจค่ะ
บ่นี่ว่าสิมานั่งกินกาแฟคนเดียวไหม
ฟ้องนะคะนี่ออกมาคนเดียวนี่ออกมาคนเดียวนี่ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
โอ้ยคุณ
บอสถามน้องพร้อมไหมมันอิงเอากาแฟบอไอายออกมาป๊า
ท่านเอกกราบนี่ไหมเพิ่นก็มาไหมโอ้ตาย
ด หัวจิตหัวใจไหม
คุณพ่อเอกไหม
หัวจิตหัวใจไหมอุ๋งอิ๋ง
<laughs>
เบิ่งพ่อดูออกมาบ่ถามพ่อจะค้ำแหม
ร้านมาพ่อเอกได้นี่
อันบ่ถามพ่อได้อันลูกหลาอีหลาอยากกินอีหยังบ่พ่อไปกับร้านคาเฟ่คาเฟอร์โอ้ย
ท่านเอกกราบ เอา
ประจานแล้วนี่ประจานประจานประจาน
บรรยากาศดีแล้วนะเนี่ย
เฮามาเทื่อแรกพร้อมกันเด้เนาะค่ะเนาะ
ผมมากินกาแฟไหม
เทื่อแรกเฮามาพร้อมกัน
แมน
กับพ่อนนท์
กาแฟ ก่อนจะเดินทางไปงาน
ฝากติดตาม TikTok ช่องน้องอุ๋งอิ๋งได้ด้วยจ้า
กำลังแต่ง TikTok วาย
เฮ้อเฮ้อ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
<sighs>
อาจจะวิ่นแหน่จักหน่อยเด้อจ้าพ่อๆแม่ๆจ้ะ มึง เอื้อยก็สินั่งได้บัดที่นี่ พ่อนั่งแล้วน้องนั่งแล้วเอื้อยก็สินั่งตรงนี้นะคะน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อนนท์นะคะ เคยมาว้า เคยมาโอลมชาแข่งกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ เหมือนเดิมค่ะ พ่อเอกแม่หน่อยเลี้ยงกาแฟค่ะแล้วก็พามาร้านกาแฟค่ะแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง พาพี่มาค่ะเพราะว่าพี่ตาเหยิดแล้วค่ะ อาการตาเหยิดนี่เป็นอาการ ขาดกาแฟค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเรียกว่าพี่มอนไปเติมกาแฟก่อน เดี๋ยวลาพาไป
พ่อกินกาแฟบ่
พ่อเอกกินกาแฟส้ม
โอ้ดีเนาะ
มันเป็นสวน
ไปจีแอบถ่ายหลังกล่องกองซ่อนกอง ที่จริงมาถ่ายแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อนเขิน เราต้อง ไปถ่ายทางหลัง จุงเบยจุงเบย
ว่าคันงามซ้ำใน TikTok นี่คือสิดีเนาะพ่อ
งาม งามแล้วเนาะ
ความผิดความงามเลย
หน้าบักอย่างขาวเลย ตัวจริงก็ขาวเดะ
เอาไหม
คือขาวแท้วะ เจ๊
มันต้องหาเสียงดัง
ข้างในมีใคร ข้างในมีคู่จิ้น พระเอกปามี่กับพระเอกขวัญ มากินสลัดผลไม้ โอ๊ย พระเอกบ้านเราสิจ่อยแล้วเนาะ มีแต่ผู้จ่อยจ่อยแล้วเนาะ เพิ่มโปรตีนให้น้องแหน่เด้อจ้า อั่น พ่อพ่อแม่แม่จ๋า มากินสลัดแหม
ผู้ใด
อั่น นายปามี่กับนายขวัญจ้ะ
โอ้
เขามาคาเฟเขามากินเค้ก ผู้หญิงกินเค้ก แต่ว่าพระเอกสองคนนี้กินสลัด รักษาหุ่นเดะ อุ๋งอิ๋งก็พาหมู่มาซื่อซื่อบ่กินหยัง เพราะว่ากาแฟก็กินบ่เป็น ไปแอบถ่ายไกลไกลก่อนนะ ย่างสากอยู่นี่ล่ะ บ่มีขาตั้งกล้อง ความจามารถอีหลี พี่น้องจ๋าอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดเด้อจ้า มื้อแลงนี้วันที่16หนึ่งเพชรเมืองชัยนะคะ รับเชิญน้องอุ๋งอิ๋ง บอสโจ พี่ปอมแปม พี่หมิว น้องฮักแพง น้องใหม่ โอ้ หลายคนจ้ะ คับคั่งศิลปินเราไปเปิดตัวโชว์ตัวที่เวทีหนึ่งเพชรเมืองชัย
น้องนิกกี้ก็ไปนะครับผม
โอ้
อุ้ยเน็ตสาเฮียง
น้องนิกกี้ว่าซั่นอุ๋งอิ๋งให้ไปนำอยู่ติ
ไอ้ มีซื้อสองพยางค์น้ำเขาเด้
โอ้ย น้องนิกกี้
เรือดัง น้องนิกกี้ก็ไปนะครับ
น้องนิกกี้ก็ไปนะคะ เจอกันได้ในกลุ่มปิดนะคะ
ใช่ครับ ใช่แต่น้องนิกกี้ไม่ได้ขับรถนะเพราะว่าในนามไปในนามศิลปินนะครับวันนี้แอดมินก็จะขับเองนะครับ
เน็ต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 
เน็ตบ่มีเน็ตตั้งเป็น ผมพ่อก็เป็น
มันมีไวไฟบ่อยู่
เน็ตนะ Wi-Fi ไปของในเลย
น่าจะมีอยู่จ้ะ พักก่อนไหมถ้าใจเหนื่อยล้าบ่แม่นพักเด้พี่น้อง พัก กินผักก่อนบ่คันใจเมื่อยล้าว่าซั้น กินผักแล้วมันจะเซาเมื่อยบ่
เน็ตคือสาแท้อะ
อยู่นี่มันบ่มีสัญญาณบ่คะ
มาส่องไอ้ไว้สมีละ ปลายฟ้า
เล่นอัน พี่
นี่ของพ่อยังบ่ได้อยู่นี่อัปเดตเต้นดน
บิวจิตกับอัน
บ่ไปเลย
ร้องบ่ได้คือกันเด้พี่บิวจิตเป็นนำไมค์ว่าซั่นปลายฟ้า
ทำไม เอฟเฟกต์บ่
เป็นนำไมค์เพิ่นปรับเอฟเฟกต์บ่ผ่าน
อืม
เพิ่นก็เล่นมุกไป กับเสื้อนะคะ เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งนะจ๊ะตัวนี้หน้างาน 400 บาทนะคะ ถ้าสั่งผ่านเพจรัตนาพรแบรนด์นะคะ สินค้าของที่ระลึกน้องอิ๋ง ราคา 449 บาทจ้ะ ฟรีค่าส่งนะจ๊ะ ฝากพ่อแม่ FC เขาไปแบบ ทักไปเลย ตอนนี้ยังมีอยู่ทุกสีทุกไซส์ ทักไปได้เลยนะคะ มาใส่พร้อมกันมื้อเปิดฤดูกาลนี่มีสีเบจ สีครีม สีฟ้าที่ออกแบบเขียวมิ้นท์ สีเขียวมิ้นท์ แล้วก็สีชมพูพาสเทลสวยน่ารัก ผู้ใดมักสีใดไปจับไปจองกันได้แล้วก็บัตรกฐินจ้าพ่อแม่แม่บัตรกฐินวันที่ 30 ตุลาใครอยากร่วมทำบุญ อยากร่วมลุ้นรางวัล หรือว่าอยากได้สติกเกอร์ตอนนี้ยังมีอยู่ แถมไปเลย แถมไปเลยผู้ใดเอฟท่านจองท่านนะ ตอนนี้บัตรกฐินมาแล้ว หรือว่ามาเจอน้องอุ๋งอิ๋งหน้างาน ขอซื้อบัตรกฐิน เพื่อจะได้มี หมายเลขไปหมานกัน เนาะค่ะเนาะ ก็ซื้อได้บัตร120 บาท สั่งได้ที่เพจพ่อแม่ อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ บัญชีทำบุญเป็นบัญชีกรุงเทพ คนละบัญชีกับมาลัย คนละบัญชีกับขายเสื้อ ส่วนบัญชีซื้อบัตรขายบัตรก็เป็นอีกหนึ่งบัญชีหนึ่งนะคะ ต้องทักไปในเพจพ่อแม่ อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ ฝากพ่อพ่อแม่แม่นำแหน่เด้อจ้า แล้วก็วันที่ 19 นี้ มีกลุ่มปิดเด้อผู้ใดมาบ่ได้หรือผู้ใดอยากมาหน้างานนี้แฮ่งดีได้แบบว่ากระทบไหล่ศิลปินได้จับมือถือแขนได้เห็นเวทีก่อนหมู่ ได้เห็นโชว์ก่อนหมู่ พี่หมอนแนะนำว่ามาหน้างานเลยโต๊ะจีนเรามีทั้งแบบ VIP และแบบธรรมดาเพราะว่า VVIP เต็มแล้ว นะคะ ก็ทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ แล้วก็วันที่ 20 นี้เราก็นัดกันแล้วเป็นหมั้นเป็นเหมาะก็คือว่ามีทั้งกลุ่มปิดแล้วก็หน้างาน เจอกันหน้างานได้นะคะ สถานที่เรากว้างขวางคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ ที่สนามกีฬาบ้านแพงนะคะ แล้วก็ มาแล้ว มาแล้วจ้า
เออเพิ่นบ่กินกาแฟเพิ่นกินชาเขียวแหม
มาแล้วจ้า
ค่ะ
ชาเขียวนี่ก็กาแฟอ่อนๆเลยแหล้ว
มาแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ
โลเคชั่นตอนนี้มาเขาจะ
ขอบคุณค่ะ แน่นข้อยบอกฮอดไสแล้วบัดทีนี้ วันที่ 20พ้อกันจ้าพี่น้องจ๋าเอาให้อิหล่าเอิ้นพ่อๆแม่ๆ
โอ้ย
มาเด้อ
พ่อเอกมันมาถ่ายคลิปบ่ล่ะ
พ่อเอก
พี่เอิญมาถ่ายคลิป
ไปคลิปเร็ว พ่อเอกกำลังโพสต์คลิปอยู่ พ้อกันจ้าพี่น้องจ้า